เวลา 9:24 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมั่งมีฟาร์มอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี หนึ่งในฟาร์มต้นแบบของสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดก่อตั้งโดยนายทรงมั่งมีเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินในโครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ตามแนวพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรุ่นที่ 3 เพื่อประกอบอาชีพการเกษตรเมื่อปี 2521 เริ่มจากการทำไร่ปลูกพืชล้มลุกแต่ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้งและพืชที่ปลูกราคาเปลี่ยนแปลงตามกลไกตลาด ในปี 2530 จึงตัดสินใจทดลองเลี้ยงโคนมโดยซื้อจากเพื่อนสมาชิกรุ่นที่ 5 จำนวน 5 ตัวและเข้าชื่อร่วมจัดตั้งสหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่ในปี 2534 ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด ต่อมาปี 2565 ทุกฟาร์มประสบปัญหาด้านการเลี้ยงโคนม สมาชิกทยอยเลิกกิจการสหกรณ์จึงคัดเลือกให้มั่งมีฟาร์มเป็นฟาร์มต้นแบบ ปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการฟาร์มให้อยู่รอด โดยมีเจ้าหน้าที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรมส่งเสริมสหกรณ์และสำนักงานกปร.เป็นที่ปรึกษาและให้การสนับสนุน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการรีดนมวัวด้วยระบบไปป์ไลน์ที่ใช้ท่อลำเลียงน้ำนมจากเครื่องรีดนมไปยังถังพักนมโดยตรงทำให้ได้น้ำนมดิบคุณภาพตามธรรมชาติไม่มีการปนเปื้อน ปัจจุบันมั่งมีฟาร์มมีพื้นที่ 14 ไร่ แบ่งเป็นแปลงหญ้าปล่อยแทะเล็มจำนวน 10 ไร่ ที่เหลือเป็นพื้นที่โรงเรือนรีดนมระบบไปป์ไลน์ขนาด 10 หัวฉีดและคอกพักโคในระยะต่างๆ มีโคนม 103 ตัว สามารถส่งน้ำนมดิบจำหน่ายให้กับสหกรณ์เฉลี่ยวันละ 700 กิโลกรัม ในราคากิโลกรัมละ 21 บาท 74 สตางค์ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวรวมถึงสมาชิกที่ส่งน้ำนมดิบอีกกว่า 100 ราย นับเป็นอาชีพพระราชทานที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร มีอาชีพที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
เวลา 10:27 น.เสด็จพระราชดำเนินไปสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเดงป่าละอูจดทะเบียนเป็นประเภทสหกรณ์การเกษตรชื่อสหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2534 ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดในปี 2539 เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าเฟเดริกที่ 9 แห่งเดนมาร์กที่ทรงมีต่อกิจการฟาร์มโคนมไทยโอกาสนี้ทรงเปิดร้านนมหน้าฟาร์มจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมและอาหารจากนมโคสดแท้ที่ผลิตได้ในชุมชนจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์นมในชุมชนต่อยอดและขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับชุมชนให้เกิดการบริโภคนมและผลิตภัณฑ์นมสดใหม่มีคุณภาพราคาไม่แพงโดยกรมปศุสัตว์จัดทำร้านนมหน้าฟาร์มตั้งแต่ปี 2562 ปัจจุบันมีร้านนมหน้าฟาร์ม 24 สาขาทั่วประเทศ เป็นร้านนมแพะหน้าฟาร์ม 2 สาขา และร้านนมควายหน้าฟาร์ม 1 สาขา เพื่อให้คนในชุมชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้บริการเหมือนคาเฟ่เล็กๆ มีเมนูเครื่องดื่ม นมสดปั่น กาแฟและของว่าง โดยสาขานี้มีผลิตภัณฑ์เด่นคือ ไอศกรีมทุเรียนหมอนทองป่าละอู ทุเรียนอัดเม็ด และนมโรงเรียน เสริมภูมิคุ้มกันให้แคลเซียมสูง
สหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดเป็นองค์กรของเกษตรกรเพื่อให้สมาชิกช่วยเหลือซึ่งกันและกันและพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงปัจจุบันมีพื้นที่ดำเนินงานเขตรอยต่อ2จังหวัดคือตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และตำบลป่าเดงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีมีสมาชิก645คนเป็นสมาชิกส่งนม100คนตั้งฟาร์มอยู่ในรอบศูนย์รวมนมทั้ง2แห่งคือศูนย์ห้วยสัตว์ใหญ่และศูนย์ป่าเดงปริมาณนมที่ส่ง20ตันต่อวันจำหน่ายให้หน่วยจัดซื้อตาม MOU 4 แห่งคือโครงการสวนพระองค์สวนจิรดาองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยบริษัทนครแดรี่จำกัดและสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดสหกรณ์มีธุรกิจ 6 ประเภทได้แก่ธุรกิจรวบรวมน้ำนมดิบธุรกิจแปรรูปเป็นนมพาสเจอไรส์ในโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนและผลิตนมอัดเม็ดธุรกิจสินเชื่อธุรกิจเงินรับฝากธุรกิจส่งเสริมการเกษตรและบริการและธุรกิจจัดหาสินค้าจำหน่ายผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เช่นเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารสัตว์และเวชภัณฑ์ยาสัตว์ ในการนี้กรมชลประทานร่วมดำเนินงานจัดทำระบบท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำป่าละอูช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่และใช้ประโยชน์ในโรงงานแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นมรวมถึงศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบของสหกรณ์ให้มีเพียงพอตลอดทั้งปีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานอาชีพเลี้ยงโคนมให้แก่เกษตรกรไทยสร้างรายได้ที่มั่นคงขณะเดียวกันก็เป็นการส่งเสริมให้คนไทยรู้จักบริโภคนมช่วยให้เด็กไทยมีร่างกายที่แข็งแรงทุกวันนี้อาชีพการเลี้ยงโคนมพัฒนาไปมากมีระบบการจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐานสมาชิกมีการรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์กระจายอยู่ทั่วประเทศเชื่อมโยงกันและช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันและสืบสานส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ที่โรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกณัฐพงศ์ศรีชินจ่าสิบเอกจักริดเพลงสนอและพลทหารธันนทรเทากระโทกกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา จากนั้นเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่พลทหารอดิศรป้อมกลางที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุรินทร์อำเภอเมืองในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้
ที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร นายจรัญธาดากนสุตองคมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เปิดการสัมมนาวิชาการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวทางป้องกันกรณีเกิดภัยพิบัติดินถล่มประจำปี 2568 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชน เครือข่ายหญ้าแฝกและสถาบันการศึกษาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวิชาการ การใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้สนใจนำไปต่อยอดขยายผลทางวิชาการและนวัตกรรม ให้เป็นตามแผนแม่บทการพัฒนา และรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริฉบับที่ 7และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติงาน การศึกษาวิจัย การใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝก รวมทั้งกรณีเกิดภัยพิบัติดินถล่ม ตลอดจนนำข้อมูลทางวิชาการสนับสนุน การจัดการประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่ 8 ณ สาธารณรัฐอินเดีย ในปี 2570 ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ การบรรยายพิเศษเกี่ยวกับหญ้าแฝกและความรู้ทางวิชาการเรื่องดินโคลนถล่มการเสวนาวิชาการโดยผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาที่เกี่ยวข้องในหัวข้อหญ้าแฝกจากพื้นฐานสู่การประยุกต์ใช้ การจัดแสดงเทศกาลเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกจาก 8 หน่วยงาน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง 6 แห่ง และการแสดงผลิตภัณฑ์ใบหญ้าแฝกโดยกลุ่มชุมชนต่างๆ